ในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีของมหาลัยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับนิสิตเก่าทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อมหาวิทยาลัยและสังคมนะครับ ตัวผมเองก็รู้สึกภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นที่จัดโดยสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่งพวกเรานะครับก็ได้กลับมาก็รู้สึกทุกครั้งนะครับ ว่าบรรยากาศเก่าๆที่เราเป็นนิสิตนักศึกษาอยู่กลับมานะครับ เราก็อยากที่จะให้น้องๆนะครับได้ภาคภูมิใจนะครับในการที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยครับ
ครับในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมีอายุครบ แปดสิบ ปี ซึ่งถ้าเป็น เป็นคนนะฮะก็อายุเข้าวัย วัยวัยวัยชราแล้ว ขอให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประสบความสำเร็จนะครับ มีความเจริญก้าวหน้า ในทุกทุกส่วนของภาควิชานะครับเป็นเป็นที่ ทึ่งของประชาชนนะครับ ซึ่งประชาชนเกษตรศาสตร์เข้าใจอยู่นะฮะเป็นเป็นมหาลัยที่ทุกคนให้ความ สนใจแล้วก็เป็นความทุกคนตอนนี้นิสิตเป็นหมื่นคนแล้วนะฮะสมัยผมเรียนนี่พันสองร้อยคนนะตอนนี้เป็นหมื่นคนแล้วมันเป็นความภูมิใจและขอให้มหาลัยมีประสบความสำเร็จ ในการบริหารจัดการนะครับ
ภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของความยั่งยืนและความก้าวหน้าของเกษตรศาสตร์ครับ แปดสิบ ปีจะเป็น แปดสิบ ที่ทรงคุณค่านะครับ เป็นผู้สูงวัยที่มีคุณค่าต่อสังคมไทย นั่นคือสิ่งที่ คนไทยเราต้องการ เพราะฉะนั้นขอให้คณะผู้บริหารนะครับ แล้วก็ ผู้ที่มีส่วนร่วมในเรื่องราวการบริหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้น ช่วยให้สิ่งเหล่านี้ยั่งอยู่ยั่งยืนอยู่กับสังคมไทยเราตลอดไปครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ชัดชัยเช คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ขอแสดงความยินดี เนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปี วันสถาปนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผมจะทำหน้าที่ถ่ายทอดให้กับนักศึกษาและบุคคลทั่วไป แล้วก็ตอนนี้กำลังก่อตั้ง เค ยู Taekwondo Academy เพื่อถ่ายทอดความรู้ทางด้านกีฬาเทควันโด ให้กับทุกคนที่สนใจเล่นกีฬาเทควันโด พบกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็ในนามศิษย์เก่ามอเกษตรนะคะ ก็ภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ได้เรียนที่นี่แล้วก็มีงานนี้เกิดขึ้นที่ เค ยู ครบรอบ แปดสิบ ปีนะคะ ก็ขอให้ เค ยู ของเราเนี่ยอยู่คู่ เมืองไทยแบบนานๆไปอยู่ชั่วรุ่นลูกรุ่นหลานของหนูอีกทีหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับมีความรู้สึกภูมิใจฮะจริงๆแล้วผมมีตัวตนได้ก็เพราะเกษตรศาสตร์แห่งนี้ฮะแปดสิบปีผมรุ่นสามสิบสามนะครับ ครับจริงๆแล้วอยากจะให้ มีประสบผลสำเร็จฮะสำหรับ โรงพยาบาลเนาะเพราะว่าทุกคนพวกเรามีแรงหนุนจากพี่ๆน้องๆเกษตรศาสตร์แปดสิบปีนี่ผมว่าน่าจะช่วยได้นะครับ แปดพัน ล้านนี่ไม่น่าจะ ไกลเกินเอื้อมครับเดี๋ยวผมจะช่วยสนับสนุนระดับหนึ่งครับเขตครับ